คำเตือน เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ให้นึกซะว่ามานั่งล้อมวงฟังผมโม้ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ฟังนะ ชิลๆ สนุกๆ อย่าไปคิดอะไรมาก เอาละพวกมึงคิดว่ารู้จัก Volvo ดีแล้วเหรอ คิดว่ามันมีแค่รถเก๋งคุณหนู ปลอดภัยสุดๆ ชนแล้วไม่ตายงั้นสิหึมึงคิดผิด วันนี้กูจะเล่าเรื่องอีกด้านหนึ่งของมันให้ฟัง ด้านมืด ด้านที่เป็นอสูรกายเหล็กกล้าแท้ๆ ที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อปกป้องใคร แต่สร้างมาเพื่อบดขยี้โลก เออ นั่นแหละคือคำถามที่น่าคิด แม่งโคตรจะย้อนแย้งเลย ไอ้แบรนด์ที่บ้าเรื่องความปลอดภัยจนแทบจะเป็นศาสนา มันจะสร้างสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายที่สุดในปฐพีขึ้นมาทำซากอะไรวะ เดี๋ยววันนี้แหละ กูจะลากไส้คำตอบออกมาให้พวกมึงได้ดูกัน ดูนี่ซะก่อน 95 ตัน มึงฟังไม่ผิดหรอกเว้ย นี่มันไม่ใช่น้ำหนักรถแล้ว นี่มันน้ำหนักตึกดีๆ นี่เอง ไอ้ EC 950F เนี่ย มันคือเรือธงของกองทัพปีศาจ Volvo พลังของมันน่ะเหรอ มึงเห็นภูเขาลูกนั้นไหม เออ มันย้ายได้ แล้วมึงยังจะถามอีกแล้วว่าทำไมกูถึงเรียกมันว่าอสูร เอาละถ้าอยากรู้คำตอบจริง ๆ ต้องย้อนเกล็ดไปดูรากเหง้าของมัน ไปดูไอ้ปีศาจที่มันซ่อนอยู่ในใจของนักบุญหน้าซื่อคนนี้กัน แล้วอย่างโง่ไปคิดว่าเรื่องนี้มันเริ่มในโรงงานรถยนต์สะอาดสะอาดแอร์เย็นๆล่ะ ไม่ใช่เลย เรื่องแม่งเริ่มขึ้นเมื่อเกือบ 200 ปีก่อน ในโรงเหล็กที่เหมือนนรกบนดิน ที่มีแต่กลิ่นเหล็กร้อนๆ เสียงค้อนปอนกระหน่ำ ไอน้ำพวยพุ่ง แล้วก็หยาดเหงื่อของพวกคนเหล็กในยุคบุกเบิก มา กูจะแนะนำให้มึงรู้จักกับโคตรปู่ของวงการนี้ ต้นตระกูลเหล็กกล้าของสวีเดน พวกนี้แหละคือของจริง จำชื่อนี้ไว้ให้ขึ้นใจ โยฮัน ทิโอฟรอน มังเทล ไอ้หมอนี่แหละคือเจ้าพ่อแห่งวงการวิศวกรรมสวีเดนตัวจริง ย้อนไปปี 1832 สมัยที่ปู่ทวดของมึงยังวิ่งเล่นกันอยู่เลย เขาเปิดโรงซ่อมเล็กๆ ที่เอสกิลส์ทูนาไอโรงซ่อมกระจอกกระจอกนั่นแหละ คือจุดกำเนิดของตำนานทั้งหมดที่กูกำลังจะเล่า เส้นทางของมันก็เหมือนแก๊งมาเฟียดีๆ นี่แหละ เริ่มจากโรงซ่อมเล็กๆ ของมังเทล ค่อยๆ ขยายอิทธิพล ควบรวมกิจการกับคู่แข่ง จนกลายเป็นโบลินเดอร์มังเทล หรือที่เรียกกันว่า BM แล้วจุดเปลี่ยนที่ช็อกวงการที่สุดก็คือปี 1950 เมื่อไอ้บริษัทรถเก๋งหน้าใหม่ที่ชื่อ Volvo แม่งบ้าพอที่จะทุ่มเงินทั้งหมดที่มีเข้าซื้อกิจการเครื่องจักรกลหนักนี้ มึงคิดดูดิ เหมือนลูกเจี๊ยบพยายามจะแดกพญาอินทรีแม่งโคตรจะบ้าเลย และตรงนี้แหละคือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องทั้งหมด เตรียมตัวฟังให้ดี เพราะกูกำลังจะแฉแผนลับที่ทำให้ Volvo กลายเป็นราชันแห่งรถขุด ฟังนะ นี่คือความจริงที่พวกเซลส์มันไม่เคยบอกมึง Volvo ไม่ได้สร้างรถขุดที่ดีที่สุดในโลกเว้ย พวกแม่งซื้อมันมา ใช่ มึงฟังไม่ผิด พวกมันไม่ได้สร้างตำนาน พวกมันขโมยตำนานมาเป็นของตัวเอง กูนี่จำได้ขึ้นใจเลย พวกคนขับรถขุดรุ่นเก่าๆน่ะ มึงอย่าไปพูดชื่อ Volvo ให้เขาได้ยินเชียว เขาจะถุยน้ำลายลงพื้นแล้วพูดว่า กูไม่สนหรอกไอ้โลโก้ Iron Mark บ้าบออะไรนั่น สำหรับกูมีแค่ชื่อเดียวที่กูเชื่อใจ ชื่อนั้นคือ Åkerman ไอชื่อ OK Man เนี่ย พวกมึงต้องเข้าใจนะเว้ย มันไม่ใช่แค่ยี่ห้อรถขุดธรรมดา ใครที่บอกว่าเป็นโรลส์รอยเนี่ย ถือว่ายังเด็กน้อย สำหรับคนในวงการ นี่มันคือรถถังไทเกอร์แห่งวงการก่อสร้าง คือตำนานที่สร้างระบบไฮดรอลิกที่ทรงพลังที่สุดในโลกมาตั้งแต่ก่อนพ่อกูเกิดซะอีก พลังล้วนๆ ไม่มีระบบคอมพิวเตอร์เหี้ยอะไรมาเจือปนทั้งนั้น และแล้วในปี 1991 Volvo ก็เริ่มแผนขั้นสุดท้าย แผนกลืนราชสีห์ พวกมันบุกเข้าไป แล้วก็แดก Åkerman ทั้งเป็น นี่ไม่ใช่แค่การซื้อบริษัทนะเว้ย นี่คือการดูดกลืนวิญญาณ ดูดกลืนเทคโนโลยี ดูดกลืนประวัติศาสตร์100กว่าปี มาเป็นของตัวเองในวันเดียว เหี้ยมฉิบหาย แต่ถ้ามึงคิดว่าเรื่องมันจบแค่นั้น มึงคิดผิดมหันต์เพราะการซื้อมันเป็นแค่จุดเริ่มต้น สิ่งที่ Volvo ทำต่อจากนั้น คือการผ่าตัดเปลี่ยนถ่าย DNA ที่โลกทั้งใบต้องจดจำไปอีกนาน มึงดูตารางนี้ให้ดีๆ ฝั่งซ้ายคือพลังดิบจาก Åkerman พลังไฮดรอลิกล้วนๆ ความถึกทนแบบกระทิงเปี่ยว ส่วนฝั่งขวาคือพลังอัจฉริยะของ Volvo ไอ้พวกบ้าความปลอดภัย ความสบาย แล้วก็ความประหยัดน้ำมัน Volvo ทำอะไรน่ะเหรอ มันจับเอาหัวใจของกระทิง มายัดใส่ในร่างของนักรบไซบอร์ก มันเอาระบบไฮดรอลิกสุดโหดของ Åkerman มา แล้วใส่สมองกลเข้าไป ผลลัพธ์คือ มึงได้พลังทำลายล้างเท่าเดิม แต่ฉลาดขึ้น ปลอดภัยขึ้น และที่สำคัญ แดกน้ำมันน้อยลงชิบหาย นี่แหละคือความอัจฉริยะของพวกแม่ง แล้วผลที่ได้คืออะไรล่ะ ก็ไอ้พวกนี้ไง Care Cab เนี่ย ไม่ใช่แค่ห้องคนขับนะเว้ย มันคือห้องทำงานติดแอร์ที่มึงนั่งขุดดินวันละ 12 ชั่วโมงแล้วหลังไม่พัง ไอ้โครงเหล็ก RoPS FOPS เนี่ย ก็คือเกราะกันตายดีๆ นี่เอง ของหล่นใส่ รถคว่ำมึงก็ยังรอด ส่วนไอ้ Dig Assist เนี่ยนะ ไอ้ชิบหาย มันคือระบบที่เปลี่ยนมือใหม่ให้กลายเป็นเซียนได้ในวันเดียว นี่แหละคือการเอาสมองไปใส่ในร่างอสูรกาย และแล้วเรื่องราวทั้งหมด การเดินทางที่ยาวนานเกือบ 200 ปี มันก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายทายาทโดยชอบธรรมที่เกิดมาเพื่อครองโลกใบนี้ นี่ไง ไอ้ EC 950F มันไม่ใช่แค่รถขุด แต่มันคือผลลัพธ์สุดท้ายของการเดินทาง 190 ปี มันคืออสูรกายที่ในตัวมันมีทั้งเลือดของมังเทล จิตวิญญาณของโอเค และสมองของ Volvo ตำนานสองขั้วถูกหลอมรวมอยู่ในร่างเดียวกัน แล้วมึงคิดว่าแผนของมันสำเร็จไหมล่ะ ดูตัวเลขนี่ 200,000 กว่าคัน นี่แค่ยอดจากโรงงานเดียวในเกาหลีใต้นะเว้ย ส่งออกไปยึดครองทั่วโลก นี่มันไม่ใช่ความสำเร็จธรรมดาแล้ว นี่มันคือการครองโลกในวงการนี้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เรื่องมันยังไม่จบ ตอนนี้โลกแม่งกำลังจะเลิกใช้น้ำมัน และคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ไอ้แก๊งอสูรเหล็กที่เกิดมาเพื่อเผาน้ำมันทิ้งเนี่ย มันจะยอมเปลี่ยนตัวเองไปใช้ไฟฟ้าได้ไหม หรือมันจะยอมตายไปพร้อมกับยุคน้ำมัน นี่คือความท้าทายบทใหม่ของพวกมัน เอาละฟังมาถึงตรงนี้แล้วเป็นไง ถ้าชอบเรื่องที่กูเล่าก็ไม่ต้องคิดมาก กดติดตาม กดการแจ้งเตือน แล้วก็กดถูกใจให้กูด้วย กูจะได้มีแรงมาโม้เรื่องมันๆแบบนี้ให้ฟังอีก ขอบใจพวกมึงมากที่ทนฟังจนจบ แล้วเจอกัน